สวัสดีค่ะอยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะ
แก้ปัญหาพริกกระเด็นเข้าตา
ตอนนี้
ทำยังไง
ท่านพี่เนี่ย
ปาติโทแม่ค่ะตำมะฮุงบาท
ตอนนี้นะคะ เปรี้ยวกับปุ๊นะคะ ประชันฝีมือกันนะคะ ในการตำส้มตำนะคะ
แน่นอนแน่นอน
นี่นะคะของครกที่หนึ่งนะคะ
ป้องกันพริกกระเด็นเข้าตา
ครกที่หนึ่งเสร็จแล้วนะคะ ของปุ๊นะคะ อันนี้เปรี้ยวนะคะ ตอนนี้
จ้องตากันหน่อยจ้องตากันหน่อยสิ
มีที่นี่ที่เดียวเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เอ้ย
ได้ตามมังหน้าเข้าไป
ประชันฝีมือกันนะคะ
เห็นบ่คอยป่าได้พยานบาดมือเจ้าของงานบ่
จักเม็ดว่าจำไปเรื่อยๆนะ
เป็นบ่เนาะบัดนี้แม่หยังทะเลปลาร้า
บ่เห็นแล้วบ่เห็นพุงแล้ว
มันมืด
ปลาร้าลุงป้า ลุงป้าปลาร้านัวนะคะ นี่นะคะ โอ้โหกองเชียร์นะคะ กองเชียร์นะคะ ดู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 เออ
มองไม่เห็นอะไรเลย
มองไม่เห็น
เป็นหลักทางนั้น อันไหนเป็น
ใส่แล้วใส่อีก
เอออันไหนเป็นชูรสก็คิดว่าเป็นน้ำตาล
แซ่บบาดนี้
แมน
นั่นแหละอันนี้ของแท้เลย
เพิ่งเอามา อันนี้เพิ่งไปเอาลงมาเสริมนะเนี่ย
จะใส่กระปูน้ำพริก
นั่นแล้ว
แต่โต
อันนี้เอาใส่ปลาแดกสดด้วย
แบบตอน
ดูนะคะ นี่นะคะโอ้ยมีกุ้งแห้งด้วยนะคะ มีเม็ดกระถินแล้วก็มีผักเกษตรมีเส้นด้วยนะคะ
มีอะไรเยอะ
ผักอีปูอีหยา
แม่ถั่วปุ๊นะ
เออ
ผักบุ้งด้วยนะฮะ
ใส่เข้ามาเลยนะคะ
อ่าใส่เข้าไป
ใส่ลงไปนะคะ เส้นโอ้เส้นหนึบมากเลยนะ
เยอะค่ะเพราะกินคนเดียว
เอา
มีอะไรก็ใส่ใส่
รับรองกินไม่หมด
โอ้โห
จริงเหรอ
เม็ดกระถินลงไป
ค่อยกิน
จวกจวก
หืมเสียงตำคกนะ พี่น้อง
น้ำลายแตกสดๆเลย
หอมของเจ้าอีก
โอ้โห
มีการขิงกันเล็กน้อย
รู้ไหมว่าคกมาจากไหนคกในตำนาน
มองไม่ค่อยเห็นเลยนะ
มองไม่เห็นเลย
อุตส่าห์บินโดรนนะ
บินโดนอีกแล้ว
อุตส่าห์บินโดรนยังมองไม่ค่อยเห็นเลยนะ
ทีมงาน YouTube เราดูนะฮะ
บินโดรนให้เห็นข้างในคกนะ
อืม
เอาละเสร็จเละมันแหละ
ชิมชิมชิม
แต่ว่าดูหน้าแม่ค้าก็น่าจะอร่อยนะ
แม่ค้าอร่อยอยู่แล้วค่ะ
อืม
ส้มตำไม่รู้
โอ้โหเส้นเหนียวหนึบมากเลย
อืม
โอ้
ถึงกับ
อร่อย
อร่อย
ทำมือยังไงมินน้อยอ่ะทำมือยังไง
อร่อยมาก
คิดถึงมินน้อยนะเวลาทำกับข้าวแล้วเวลาทำกับข้าวนะเขาจะบอกยกมือให้เลย
ดูก่อน
อ๋อดูก่อนนะ
ปิดคลิปก่อน
อ้าว ตอนนี้ โอ้โหอยากได้ท่านี้จังเลย
ชิมก่อนนะ สีสันนะคะทุกคน
อืม
ตำมั่วซั่วจ้า
อ๋อเขาเรียกว่าตำมั่วชั่วนะอันนี้
พูดไปแต่งไปเรื่อย มีกุ้ง
ต้องมาขาก็
เหมือนเลยนะ
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็
ดูนะคะ นาน
โรยเข้าไป
ร้อยค่ะสวัสดีค่
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ะ
อันนี้ครกที่สองนะคะ อันนั้นครกที่หนึ่งนะคะ
อันนี้
โอ้โห
ตำปูปลาร้า
แต่ละครกนะคะน่าทานมากเลย
อันนี้ตำ เมื่อช้า
ว่าตักตักตำบักหุ่ง
มาดูกับแกล้มของเรานะคะมีหน่อไม้ต้ม
ตำบักหุ่งไปให้ป้าบ่
แล้วก็ผักกระเฉดนะคะ อืมผักกระเฉดผักกระชูดนะคะ เอ้าเอ้า
แบ่งสองถาด
แบ่งไปแบ่งไป นี่ละนะคะ กับข้าวเรานะคะ
อันจะปิดของย่านะ
ลูกก็เอวเนาะ เอาเอา เอา เอาไป เอาไม่เอา เอาจำปา เอาลูกเอา อืม เอาเอาไปลูก เอาไปเลย จำปากลัวจำปี เอาเลยลูก เอาเลย ไม่ต้องกลัว
ป่วยขึ้นหน่อย
แกงหน่อไม้นะคะประชันกันนะคะ
บอกแล้วป้าว่า
ของป้าสานั้นแกงใส่อะไรนะป้าสา
เราจะรับตักไปเถอะเอามา
พักอันนี้คือบ่เอา
นี่
เรานอน
แกงหน่อไม้ของเรานะคะ
แล้วก็โทรมาหาค่อยดูแท้เรา ค่อยจะนอนเออนอนเสียจ้ะ
แกงทะเลนะคะ
หมอนนอนเขามีเฮปุ๊
แกงทะเลกุ้งมีปลาหมึกนะคะ
แบ่งให้เราปะ
เออแบ่งเอาแบ่งไว้
อันนี้แกงป่า
จะแบ่งแม่ด้วย
มันเราบอกมันบอกเอามาเอามา
นี่นะคะ แกงทะเลของเรานะคะ มี กุ้งมีหมึกนะคะ ส่วนแกงอีสานนะคะ ใส่ไรภาษา
อันนี้แกงโคก
เฮ้แกงโคก
แกงผู้กับ
เออ
เบิง
มีเห็ดขม
มีเห็ดขม
ใส่กบ ใส่บวบ
โอ้ยมีกบด้วย
ผักขะแยง
ปลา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 มา
ใส่ผักสะแยงหน้าในเด็บ
เขาข้างแง่งของตั้งเขาตั้งเขาแน่เลยปุ๊
ทีนี้เราก็ เราก็ลุยกันเลยนะคะ
ครบเลยนะยา
บอกทั้งน้อยทั้งน้อยเอาทั้งน้อยก่อน
กินข้าวเที่ยงนะคะ
กินข้าวน้ำเดียวก่อน
มันหอมพัก
พอเขาสังแง่ง
หอมผักขะแยง
หอมผักแห้ง
เอาในพักเน่า
แกงใส่อันข้าวแกงเสื้อเห็ดขมมันมีขมบ่
ไม่ขม
หน่อไม้นะ
บ่บ่ขม น่า
อ้าว
ใส่จะกินน้ำเหรอ
ทำเอง
ถ้าเฮาบ่กินเฮ็ดมันก็บ่ขมเด้ปะดา
บ่
เออ
มันมีขมมาไปข้างนอกเนาะ
แต่ไม่เนี่ย
ข้าจังก็ได้กินได้พอบ่กินขมบ่เป็น
ค่าขาภาษาเลยค่ะ
ขาใครไม่รู้เนี่ย ขาหักก็จะบอกให้
มันก็แซ่อีกแบบหนึ่งนะของภาษา
โชว์ก่อน
มันอ่อนมันหอม
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ เมนูมื้อเที่ยง
มาดามาดา
ส้มตำ
สายปุ๊
ปะทะส้มตำแกงหน่อไม้ปะทะแกงหน่อไม้นะคะทุกคน
สองโต
มาแซ่บๆน้ำกันย่างเที่ยง
เขาก็เลยบอกว่า เอ๊ะเรามานั่งกินกันสามรอบก็ไม่เห็นป้ามาสักทีสักรอบเลย
อืม
แล้วตอนป้า
ป้ากินไม่พร้อมหมู
ตอนป้ากินเพิ่มไม่ใช่ไหมคะ
ไม่มีใครถ่ายเลย
ช้อนนะ ช้อนนะช้อนนะ
ป้าแกออกมาสายนะ เรากินจนออกไปข้างนอกเลย
อยากให้กินแกงหน่อไม้แกง
สามสี่โมง
ส้มตำนะคะ
โอ้ลวกเส้นพี่น้องงานเปรี้ยว
เยอะแยะเลยนะคะ ส้มตำ
ตำกินแล้วก็ให้บ่บาดนี้
เปรี้ยวก็ตำเส้นนะคะ
ทั้งกินทั้งร้องไห้นั่นแหละ
เออ
ทั้งกินทั้งร้องไห้นั่นแหละมันแซ่บหลาย
เปรี้ยวตำเส้น
กินไปน้ำให้ไปน้ำ
ใส่แกงอะไรเป็นแกงอะไรเบิ่งดู
กินเบิ้งแกงหน่อไม้ใส่กบ
แซ่บ ที่เราภาษาไทย
แกงน้ำจืด แกงน้ำเค็ม
อืม เออ เขาเรียกว่าอันนี้แกงทะเลอันนั้นแกงอะไรนะ
แกงโคก
แกงโคก
แกงโคกแกงป่า
เออแกงโคกแกงป่า
เสือไม่มากินเขาเสือ
เสือยังทำงานไม่เสร็จ
บ่เคย อยาก
ไม่เผ็ด
ดูแล้วน่าจะเผ็ด
อืม
ไม่เทแกงมาใหม่นะ ไม่ได้ใส่พริกหลาย
เอา
อืมไม่เผ็ด
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอานี่ อันนี้หนังไก่ ไป
เดี๋ยวเลยถ้าเหลือแล้วเราก็เอาผัดผักกระเฉดกินนะ
นี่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 โอ้โห
นี่เอามาตั้งเยอะ
นี่ตัวกินอ่ะ
อืม
เดี๋ยวจะไล่ไปลงน้ำมาจากมือไว้
อ่ะป้าป้าดาไม่ถึงเลยนะ
เถิงเถิงเถิง
กินเป็นแต่ หาบ่เป็น
พอกับ
เส้นก็กำลังเข้มพอดีเลย
มือยาวไป
บุอัน
ทำไมเพื่อนไม่ไปทางดูทางเขาค่ะ
บจัด
บุอัน
จักมือ
อืม
ปลาพักเกษตรไว้อยู่บ่บุ
มันเป็นยังไงยังเลย
น้ำแม่แบบนา
อืมขอตั้งอันนี้ก็ได้
ปลาทบ้านกินเป็นอยู่บ่พักน้ำ
แมว เจ็บปาก
นะ เห็นแต่ลุงแล้วเนาะเรามัก
ยำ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 กันยำยำแซ่บ
งากัน
ไปกินเห็ดสักครั้ง
ป้าแดดสิเนาะ
มีแต่แนว มีแต่แนวแซ่บๆเนาะ ผักเกษตรก็แซ่บผักขะยาก็แซ่บหน่อไม้ต้มก็แซ่บ
อืมหอม
ไอออมซื้อเอาหรือไปเก็บเอาเนี่ยจ้า
อะไร
ผักไอออม
ผักอีอ่อม
เก็บเอา
ขยงอ่ะ
อืม
มันหอมเนาะ
เก็บเอาในนา
ลุงเสือไปเก็บมา
มันหอมนะนา
หอมมันนะ
ถ้าซื้อมันมันไม่หอม
เขาปลูกใส่ปุ๋ย
อืม
อันนี้ธรรมชาติ
พ่ออย่าซิมมึง
อร่อยนะ
เห็ด
มันมันไอ้กลิ่นไอออมมันเข้าดั้งเลยเนี่ย
เห็ดผักขม
ไม่ขมกินแล้วมันไม่ขม
เห็ดพึ่งขม
แต่มันบ่ขม
อืม
ต้มจืดอ่ะ
เออ
อืม
ต้มล่างย่างดีไปแล้วเพื่อจะใส่ตู้เย็น
อร่อยมาก
ถ้าคนมักกินขมก็
เธอจะร้องไห้ทำไม
ย่าง งาน
เธอทำเองฉันชิมเลย
จืดจืด
ถอยแล้ว
บ่ขมบ่ขมบ่
อืม
เพชร
จืด
ย่างหลายอยู่เด้
ไม่ได้มันเผ็ด
เดี๋ยวก่อนจะเอาไม้ก้อย
เอามาก่อน
ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะเจอกันคลิปใหม่สวัสดีค่ะ
ป้ากินก่อน
เผ็ดจ้าเผ็ด
เดี๋ยวบะอันนั้นสิให้ ป้ากินก่อนเดี๋ยวบะอันนั้นสิให้
มือบอก ตากแดดบ่
มีคนผสมปูนด้วย
กันหอมมี
เมื่อบอกว่าป้าดาขึ้นมาก็แป๊บเดียวแกลงไปแล้วทำไม แล้วบอกก็เวียนหัว
อืม อืม
โอ้ก็นึกว่าฝนจะตกเนาะมันเหมือนครึ้มมาครึ้ม
ใครเรียนหัวประดาบอก
อืมมันบอกป้าดา
แบบนะ
ค่อยเวียนหัว
แล้วค่อยไปแกะนั้นหมดเลยแล้วค่อยเวียนหัวเลยลงมา มันร้อนด้วยอืมคุ้ม
ก้ม ก้มเงยก้มเงย
เออ
แกะไอ้ตัวล็อก ล็อกร่อง
ภาษามาเมื่อเช้าฝนตกตลอดทาง
อืม
พอมาถึงมาถึง
ป้าดาเจอเออป้าสาเจอฝนมาเจอร้อน
ตัวนี้นัว แต่ตัวนั้นน่ะจืด
เออ
หนีฝนมาเจอร้อนภาษา
ดีนัวตัวนี้จืด
ตกแห้งอ่ะหลี
เออ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
ถ้าตกที่นี่จะได้ไม่ต้องรดต้น แปลงหญ้า
โอ้แบบ มาเขาให้ประดาเบิดสอบนี่ได้เงินเท่าเดียวได้อนี่ว่ะ
พวกกระจงกระดูก